โรคเขาสแกนต้นตอแพทยสภาใช่ไหมรวมถึงกระทรวงที่เขา
สำหรับบ่ายนี้มีคำตอบอย่างที่บอกว่าเราติดตามสถานการณ์ COVID-19 มาตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ทางรายการของเราก็ เราเป็นรายการที่สื่อสารจากภาครัฐไปสู่ประชาชนนะคะ และเราก็หน่วยงานหนึ่งที่เราติดตามตลอดก็คือกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เพราะนั้นทำให้เรารู้เรื่องนี้มาตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมนะคะ ท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคตอนนั้นคุณหมอแก้วเนี่ยมาร่วมรายการทำให้เราได้รับทราบไปด้วยนะคะ ทางเราเองด้วย แล้วก็ทางพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการในวันนั้น และเราก็ เรียนแล้วก็มีการสัมภาษณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ มาจน 4 ครั้งรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ
ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เราเห็นโรคนี้คือโรคระบาดเป็นโรคอุบัติใหม่นะคะพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตตลอดเวลา เพราะว่าคนเราก็ต้องตามไปศึกษาวิชาความรู้เรื่องนี้ เพราะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ชมจะติดตามได้ก็คืออย่าตระหนกมากนัก แต่ให้เรามีความตระหนักแล้วก็ติดตามข่าวสารจากทางราชการดีที่สุดค่ะ
อืม ครับ
คือเรียกว่าไขข้อสงสัยหลายๆประเด็นกับสังคมใช่ไหมคะ
ถ้าใครตามบ่ายนี้มีคำตอบเนี่ยเราจะสัมภาษณ์ในประเด็นที่สังคมสงสัย
ค่ะ
จะได้เคลียร์เพราะว่าราชการเองก็จะเล่าในมุมราชการมีวิชาการแต่ในแง่ชาวบ้าน เขาก็จะมีคำถามแบบชาวบ้าน
ค่ะ
เราก็เอาสองอย่างเนี้ยมาเจอกัน ประชาชนดูรายการจะได้เคลียร์ว่าเอ๊ะที่บอกกักบริเวณกักยังไง
อืมค่ะ
แบ่งห้องแบ่งยังไงหน้ากากแบบไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้เราจะเชิญหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเห็นไหมครับหลากหลายเลยมีทั้งแพทย์ที่รักษาจริงๆจากบำราศนราดูรเจอคนไข้จริงรักษาจริงหายจริง มีจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่เขาเห็นภาพรวม รวมถึงคุณหมอเอกชนก็มารวมพลังกันฉะนั้นภาพจึงเป็นภาพที่เห็นทุกมิติ
ค่ะ
เราจะให้ประชาชนเนี่ยได้คลายข้อข้องใจในประเด็นที่ตัวเองตั้งคำถามสงสัยรวมถึงเป็นการแก้ไขเรื่องข่าวลือบางเรื่องที่ผิดข่าวลือบางเรื่องส่งผิดข้อมูลอาจจะไม่ใช่ข้อมูลผิด ผู้เชี่ยวชาญที่เขาศึกษารอบด้านเนี่ยเขาจะได้มาตอบให้เคลียร์ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่เป็นต้นก็ติดตามเพราะว่าเราไม่หยุดแค่นี้นะครับเรายังเกาะติดเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่ง
สัปดาห์ละ1 ครั้งนะคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือเราเป็นรายการที่สื่อสาร2ทาง
หนึ่งครั้ง
ท่านผู้ชมชมรายการปุ๊บมีหน่วยงานไหนมาสงสัยโทรศัพท์เข้ามาเลย แล้วเราจะนำคำถามนั้นมาเรียนคำถาม มาเรียนถามวิทยากรบนเวทีด้วยนะคะนี่เป็นช่องทางหนึ่งที่ของเราอาจจะมีจุดต่างจากรายการอื่นๆ
ครับ
คือท่านผู้ชมนั่งชมรายการแล้วไม่ต้อง
ถามสดได้เลย
สามารถที่จะบอกได้นะคะ แล้วก็ติดตามย้อนหลังไปดูรายการของเราได้นะคะ ที่แฟนเพจรายการบ่ายนี้มีคำตอบนะคะ Facebook รายการบ่ายนี้มีคำตอบก็ติดตามดูจะ search ดูก็จะมีข้อมูลต่างๆ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าทุกอย่างข้อมูลมันต้องอัปเดตทุกวัน เพราะมันเป็นโรคอุบัติใหม่สถานการณ์มันเปลี่ยนนะคะ
สถานการณ์มันเปลี่ยน ครับ ครับก็อย่าลืมติดตามนะครับสัปดาห์ละครั้งครับกับบ่ายนี้มีคำตอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ